ลำดวน ทำไมต้องไปด้วยลำดวน
พี่คลาว พี่คลาวหรือเปล่าอ่ะ พี่คลาว พี่คลาวของทองกวาว พี่อย่าเป็นอย่างนี้เลยนะ พี่อ่ะนั่งอย่างนี้มาเจ็ดวันแล้ว พี่ห่วงพี่ห่วง พี่เห็นแล้วคิดมากนะพี่ เราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไง เดี๋ยวทองกวาวอ่ะจะไปบอกป้าป่าให้รีบจัดงานแต่งงานของเราให้เร็วที่สุดนะ ส่วนเรื่องของไอ้นั่น
เขาคือเจ้าหญิง เจ้าหญิง
ใช่พี่มันคือเจ้าหญิง มันหลอกลวงพี่ หลอกลวงทุกคนน่ะ แต่ถึงยังไง เราก็ยังมีกันและกันเสมอนะ เราจะไม่โกหกพี่ จะไม่หลอกลวงพี่เขาเหมือนยายนั่น จะไม่
กวาว ระหว่างพี่กับเขาอ่ะ เหมือนฟ้ากับเหว เหมือนหมากับกระทิง แต่สำหรับเธอ เธอคือน้องสาวที่ดีที่สุดสำหรับพี่
ไม่จริงอะ
พี่รักเธอนะ
ทำไมพี่เขาเป็นทองกวาวอย่างนี้อะ ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นหนึ่งชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดวงใจ ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบจึงล้นไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังเป็นหนึ่งความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผันไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตแต่ต้องสูญไปแต่ต้องเสียไปฉันก็คลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่ยังเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน มากเกิน รักเธอมากไป มากไป รักและการรักจะไม่มีใคร รักจะไม่มีให้ใคร หวังจนมากเกิน หวังเธอมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาด ใจ
ว้ายไปหาที่กินเหล้าต่อดีกว่า เฮ้ยไหนดีวะ แม่ปูเสือปูเสือ เออ เฮ้ยวันนี้มันอากาศดีตกมากเลยเชิญแก้วเชิญแก้วหน่อย เฮ้ย กินได้ได้บ้างเองเป็นยังไงบ้างเว้ย
ตึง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  สุราผิดศีลข้อที่ห้าทำลายชีวิตและทรัพย์สินของท่าน น้องๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแล้วหัวใจของเองอะฮะน้อง อะไรนะ ตะขาบของค่ายตะขบ เฮ้ยเฮ้ยคิดถึงน้องตะขบกับขาบแค่พูดเลยว่ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลยเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเหม็นเหล้า กลิ่นหอมเย้ายวนใครวะน้องตะขบของพี่แน่ เฮ้ยน้องตะขบของพี่ มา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 กินเหล้ากันเลย น้องตะขบ เฮ้ย วันนี้อากาศดีเนาะ โอ้ยกินเหล้ากับเพ่เลย
ไม่กินหรอกแก
วันหนึ่งจะเสียใจ
แก่ๆอย่างเงี้ย โอ้โหฉันไม่มีวันฉันเลือกได้
น้องตะขบอ่ะ โอ้ย
ใครนะเขาเป็นที่รักของแก
เฮ้ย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 นั่นมันอีกข้าวนี่หว่า วันนี้เป็นไงมาไงมาได้วะ น้องตะขบ เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงอยากกินเหล้าเหรอวะ เป็นไรจ๊ะ
เฮ้ยมีเรื่องอะไรก็ปรึกษาเพศสองคนได้
ได้บอกได้ปรึกษาอะไรก็แกได้นะ
เฮีย เฮีย ลำดวนเขาไปแล้วอ่ะ
ลำดวนอ๋อลำดวนนี่สวย
อยู่กับเองใช่ ไม่ลำดวน
ลำดวนเขาไปแล้ว ไปกับใครก็ไม่รู้ว่าเฮีย อยู่ดีก็ไป
ดีไม่ได้ดี
เฮ้ ย
พี่ขาว
ใครวะ
พี่ขาว
เล่าเลยเล่าเลย
พี่ขาว พี่ขาวมีคนบอกมีคนเห็นเจ้าหญิงเจ้าชายอยู่ที่ถ้ำ
อะไรวะ
จุกว่าไงนะ
มีคนเห็นเจ้าหญิงเจ้าชายอยู่ที่ถ้ำ
เฮีย มีคนเห็นด้วยเห็นเจ้าหญิงเจ้าชายอยู่ในถ้ำอ่ะ
เป็นเป็นสาว ใช่เลยเหรอ
จุกไป
เป็นของข้า น้องก็ตกอยู่ในถ้ำ